กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมคู่แรกของวันนี้ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยนี้จะเป็นศึก บิ๊กแมตช์ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอล ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งของคืนนี้นะครับเราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันต่อตอนนี้ทาง แมนยูนะผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สามสิบห้า นัดมีชนะอยู่ที่ สิบหก นัดเสมอ หก และแพ้ไปที่ สิบสาม นัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ ห้าสิบสอง ประตูและเสียไปที่ ห้าสิบห้า ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ แต้มอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สามสิบหก นัดมีชนะที่ ยี่สิบหก นัดเสมอ ห้า และแพ้ไปที่ ห้า นัด ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ แปดสิบแปด ประตูและเสียไปที่ ยี่สิบแปด ประตูตอนนี้มีทั้งหมด แปดสิบสาม แต้มอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูสามารถเอาชนะทางอาร์เซนอลไปได้แค่ สาม นัดเท่านั้นนะครับ และ สิบ สิบ นัดที่เจอกันมานี่แมนยูก็ทำยอดออกมาได้แค่ สาม นัดเหมือนกันนะผมผลงานส่วนมากนี่จะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ทำผลงานออกไปได้สวยกว่านะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแมนยูกันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ สอง นัดเสมอไปถึง หก นัดเลยนะครับผมและแพ้ไปที่ สอง นัดนะครับ ด้านการทำยอดของทางแมนยูก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สิบ นัดนี้ทำยอดออกมาได้ที่ สี่ นัดเท่านั้นเอง และนัดล่าสุดนี้แมนยูค่อนข้างที่จะแพ้ยับเหมือนกันนะครับผมไปเยือนบ้านของทางคริสตัลพาเลซแพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซไปถึง สี่ต่อศูนย์ ประตูนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง สิบ นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ หก นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ สอง นัดนะครับ ผลงานของทางอาร์เซนอล สี่ นัดหลังสุดนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ผมเก็บชนะมาติดต่อกันแล้วถึง สี่ นัดติดนะครับ และทำยอดออกมาถึง สี่ นัดติดเหมือนกันสำหรับผลงานของทางอาร์เซนอลตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับ เรทราคาตอนนี้นี้อยู่ที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่ หนึ่ง ลูกครึ่ง โอเวอร์เนอร์ตอนนี้อยู่ที่ สาม ลูกครึ่งนะครับ ผมสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้ว ผลงานส่วนมากก็จะออกไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเหมือนเคยนะครับ ผมผลงานของทางแมนยูนัดล่าสุดที่เจอกับทางคริสตัลพาเลซนี้ บอกตามตรงว่าผลงานไม่สวยอย่างยิ่งนะครับ ผมแพ้ค่อนข้างที่จะยับถึงยับที่สุดนะครับเล่นค่อนข้างที่จะไม่ดีไม่มีทรงเลยนะครับ ผมนัดล่าสุดนี้ และนัดนี้เป็นการเล่นที่บ้านของตัวเองก็ ค่อนข้างมองว่าจะน่าจะดีกว่าเล่นนอกบ้านนะครับ ผมแต่ว่าก็ต้องเจอกับศึกหนักอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนี้ สำหรับค่ำคืนนี้แล้วแมนยูที่จะต้านทานอาร์เซนอลไว้ได้นี่คงจะยากนะครับผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลหนึ่งมองว่า ยังไงนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับใน rate ราคาที่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งสำหรับคู่ที่สองที่ทางบอลหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยจะเป็นศึกของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับผมเป็นการเปิดบ้านของทางอาตาลันตาเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทาง เอ เอส โรมานะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันต่อตอนนี้ทางอาตาลันตาลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้วสามสิบสี่นัดมีชนะที่สิบแปดนัดเสมอหก และแพ้ไปที่สิบนัดผลิตสกอร์ออกมาได้ที่หกสิบสามประตูและเสียไปที่สามสิบแปดประตูตอนนี้มีทั้งหมดหกสิบแปด หกสิบแต้มนะครับผมอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทางด้าน เอ เอส โรมานะครับลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้วสามสิบห้านัดเยอะกว่าทางอาตาลันตาไปหนึ่งนัดนะครับผม สามารถเก็บชนะมาได้ที่สิบเจ็ดนัดและมีเสมออยู่ที่เก้านัดและแพ้ไปที่เก้านัดนะครับทีมสกอร์ไปได้ที่หกสิบสองประตูและเสียไปที่สี่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดหกสิบแต้มอยู่อันดับที่หกของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านอย่างอาตาลันตาทำผลงานออกไปได้สวยกว่านะครับ อาตาลันตาสิบนัดนี้แพ้ให้กับทางเอสโรมาไปแค่สองนัดเท่านั้นเอง และทางด้านการทำยอดก็สิบนัดนี้ก็เอสโรมาสามารถทำยอดออกไปได้แค่สามนัดเท่านั้นนะครับผมสิบนัดหลังสุดที่เจอกันมานี้อาตาลันตาทำผลงานได้สวยกว่าทางเอสโรมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาตาลันตากันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่หกนัดเสมอสองและแพ้ไปที่สองนัดนะครับอาตาลันตาตอนนี้ก็ ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับผมผ่านเข้ารอบของศึก ของทางยูโรปาลีกไปแล้วโดยสามารถเอาชนะทางโอลิมปิกมักเชยไปได้นะครับ และตอนนี้ทางอาตาลันตาก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึงหกนัดติด หกนัดล่าสุดตอนนี้นี่มีเสมอไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองและสามารถเก็บชนะมาได้ถึงห้านัดเลยนะครับ และตอนนี้ทางอาตาลันตาก็ไม่เสียยอดมาแล้วถึงเจ็ดนัดติดเหมือนกันนะครับผมผลงานของทางอาตาลันตาตอนนี้ทำผลงานได้สวยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเอสโรมากันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สองนัดนะครับผลงานของทางโรมาก็ ถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับดูกันที่ห้านัดหลังสุดนี้สามารถเอาชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง แต่ว่าห้านัดหลังสุดของทางโรม่าก็ค่อนข้างที่จะพูดได้ว่าเจอศึกหนักเหมือนกันนะครับผม มีเจอกับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมเป็นแชมป์จาก บุนเดสลีกาไปถึงสองนัดเลยนะครับในศึกของทางยูโรปาลีกนะผมและต้องเจอกับทางยูเวนตุสด้วยนะครับและเสมอกับทางยูเวนตุสไปที่หนึ่งต่อหนึ่งประตูนัดล่าสุดนี้โรม่าก็เสมอกับทางลิเวอร์คูเซ่นไปที่สองต่อสองประตูนะผมผลงานของทางเอสโรม่าก็ไม่ถือว่าย่ำแย่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ก็เก็บชนะมาได้ค่อนข้างยากนะครับผมเจอกับทางนาโปลีก็ไม่สามารถเก็บชนะมาได้เหมือนกัน ก็ห้านัดหลังสุดของทางโรม่าตอนนี้ผลงานไม่ค่อยปลื้มเป็นที่พอใจเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคาเรทราคาตอนนี้นี้อยู่ที่ทางอตาลันตาต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกนะครับโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่ง สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วอตาลันตาค่อนข้างที่จะทำผลงานออกมาได้สวยกว่านะผม เอสโรมาถึงจะเจอกับศึกหนักก็ตามแต่ว่าก็เก็บชนะไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางนาโปลีหรือว่ายูเวนตุสก็เก็บชนะมาไม่ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับนัดนี้แล้วอตาลันตาค่อนข้างที่จะมีแววมากกว่านะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางอตาลันตาในเรทราคาที่อตาลันตาต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่สามที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของทางบุนเดสลีกานะครับเป็นการเปิดบ้านของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางวัวบวกทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกกันต่อตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกลงเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วสามสิบสองนัดมีชนะที่ยี่สิบสองนัดเสมอสามและแพ้ไปที่เจ็ดนัดเพชรสกอร์ไปได้ที่เก้าสิบประตู และเสียไปที่สี่สิบเอ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดหกสิบเก้าแต้มอยู่อันดับที่สามของตาราง ส่วนทางด้านวัวบวกนะครับผมลงเล่นในบุนเดสลีกาไปแล้วสามสิบสองนัดมีชนะที่สิบนัดเสมอเจ็ดและแพ้ไปที่สิบห้านัดเพชรสกอร์ออกไปได้ที่สี่สิบประตู และเสียไปที่สามสิบเอ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบสองของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้จะเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกนะผมที่สามารถเก็บชนะไปได้ถึงเก้านัด และมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับผม ด้านการทำยอดสิบนัดที่เจอกันมาก็แบ่งกันไปทีมละห้านัดเหมือนกันนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่สี่นัดเสมอสองและแพ้ไปที่สี่นัดนะครับผลงานชุดหลังๆนี่ไม่ค่อยสวยจริงๆนะครับผมเก็บชนะมาได้ค่อนข้างยากนะครับเจอกับทางเรอัลมาดริดนี้ ก็มีนัดล่าสุดนี้เจอกันในศึกของทาง ยู ซี แอล ก็แพ้ให้กับทางเรอัลมาดริดไปที่สองต่อหนึ่งประตูนะผม แต่ทางบาเยิร์นมิวนิกก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันถึงทุกคนจะมองว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นรองทางเรอัลมาดริดเหมือนกันนะผม กว่าจะสรุปผลสกอร์ได้ก็ไปถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บเหมือนกันนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกก็สู้ค่อนข้างที่จะขาดใจเหมือนกัน แต่ว่าผลงานโดยรวมส่วนมากช่วงหลังๆนี้ของทางบาเยิร์นมิวนิกไม่ค่อยสวยนะครับผมด้านการทำยอดนี้สิบนัดนี้ทำยอดออกมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางวอล์ฟบวกกันบ้างสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่สี่นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่ห้านัดนะครับแต่ว่าตอนนี้สามนัดหลังสุดของทางวอล์ฟบวกก็ สามารถเก็บชนะมาได้ที่สามนัดติดแล้วนะครับผมทำผลงานออกมาได้สวยเหมือนกันสามนัดหลังสุดตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาอยู่ที่ทางบาเยิร์นมิวนิกต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งโอเวอร์เนอร์ตอนนี้อยู่ที่สามลูกครึ่งสำหรับผลงาน ของทางบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้นี่เล่นภายในเกมค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่า มีปัญหาด้านการปิดสกอร์นะผมตอนนี้แฮร์รี่เคนปิดสกอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สำหรับนัดนี้แล้วก็สำหรับแฟนของทางบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ต้องหวังพึ่งให้แฮร์รี่เคนกลับมาคงฟอร์มตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับผมถ้ากลับมาเข้าฟอร์มตัวเองแล้ว ทางบาเยิร์นมิวนิกมองว่าการที่จะต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งนี้ไม่น่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ